ลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ อ้าวสาวๆรำวงรำให้สวยเลยนะครับ วันนี้เด็กๆมารำวงแคมปิ้งส่วนตัวนะครับ
วันเพ็ญ
เดือน12น้ำในคลองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลาย
ชายหญิง
สนุกกัน
จริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ